ว้ายหลานมาหลานมา
<laughs> โอ้ย
ว้ายหลานมาโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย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 
ยโอ้ ย
คุณน่ะคุณน่ะหลานหมา โอ้ยหลานหมาลูก คุณน่ะ
มาบอกลูก
<laughs> มาขอมาขอปลายายไปนึ่งให้พี่โชค
ว้ายหลานมา
พี่โชคกินหมดแล้ว พี่โชคกับหนูจุนแล้วไป
เมื่อวานแม่เฮ็ดบักยากหนึ่ง
ทำไมเฮ็ดบักยาก
โอ้ยก้างมันน้อยอ่ะ
กลางมันหน่อยเออ
ปลาหมูนั่นอ่ะ คันหนูเอาไปหนูบ่ต้องนึ่งเด้อ หั่นให้มันดิบๆโลดหั่นบางๆ
บอหนึ่งเอานั่นแหละ หนูเฮ็ดเอง
บ่
เออ
อัน
พอนางจูนมันก็กินไง
ที่แม่
อ่า
นั่นไว้ก็มีน่ะ
แม่ก็เอาไว้จากการนั่นที่มันเฮ็ดยากเดี๋ยวหนูไปหนึ่งให้มาให้มันเองหนึ่ง
อืม แล้วว่าหันนี่แม่สับไปสี่โต
เออ
สับสี่โตยังอยู่สี่โตเอาไปเอาไปเบิด
เออ เออ